สวัสดีครับวันนี้จะมาคุยก่อนเกมนะครับ คู่ฟุตบอลในค่ำคืนของช่วงวันพุธนะครับ เวลาประมาณตีสามนะครับตีสามสิบห้าเหมือนเดิมครับบอลเตะอืมบอลเตะเสร็จตีห้านะครับซื้อกับข้าวใส่บาตรได้เลยนะครับ เป็นเกมใหญ่นะครับประจำกลางสัปดาห์นี้เลยก็ว่าได้นั่นคือคู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดรีสอร์ทแอนด์สปานะครับรับการมาเยือนของเชลซีนะครับ ในช่วงของตีสามสิบห้าของวันพุธนะครับ อ่ะวันนี้เราจะมาคุยก่อนเกมกันนะครับเริ่มเลยครับสถิติที่น่าสนใจนะคือการเจอกันห้านัดหลังสุดนะครับของเชลซีกับแมนยูนะครับ เป็นทางด้านแมนยูชนะเชลซีได้หนึ่งครั้งและเสมอกันไปถึงสี่ครั้งนะครับ ทางด้านเชลซีก็จะกลับกันนะครับคือ แพ้แมนยูหนึ่งเกมและที่เหลือเสมอกันนะครับเสมอกันสี่เกมนะครับ คู่นี้นะครับต้องบอกเลยว่าเสมอกันบ่อยนะครับ เรามาดูสถิติห้านัดหลังสุดในลีกของแต่ละทีมกันนะครับ ห้านัดหลังสุดนับเฉพาะในลีกอังกฤษนะครับแมนยูครับชนะสามแพ้สองนะครับ แมนยูยิงได้ห้าประตูนะครับ เสียสี่ประตูผลต่างหนึ่งลูกนะครับห้านัดหลังสุดใน premierleague นะครับส่วนเชลซี ชนะสองแพ้สองเสมอหนึ่งนะครับ ยิงได้สิบสองแต่เสียประตูเยอะนะครับเสียไปถึงสิบสามนะครับ ผลต่างประตูได้เสียก็ลบหนึ่งในห้านัดหลังสุดนับเฉพาะในลีกนะครับ ทีนี้เรามาลงลึกสถิติ ใน เรียกว่าเชิงลึกนิดหนึ่งนะครับนั่นคือ แมนยูห้านัดหลังสุด ที่เล่นในบ้านในลีกนะครับ แมนยูครับเล่นในบ้านห้านัดหลังสุดในลีก ชนะสอง แพ้ไปสาม ครับ ยิงได้สี่ เสียไปแปดนี่ขนาดห้านัดหลังสุดในบ้านของตัวเองนะครับของแมนยูนะครับ ส่วนเชลซี เกมเยือนเพราะเชลเพราะเกมนี้เชลซีมาเยือน เชลซีเกมเยือนของพวกเขาก็คือชนะสามแพ้หนึ่ง เสมอหนึ่งนะครับ ยิงได้สิบเอ็ดประตู เสียไปหกประตู ซึ่งผลงานทีมเยือนของเชลซี ดีครับ ในทางกลับกันผลงานที่แมนยูเล่นในบ้าน ก็ดูจะลุ่งลุ่งดอนดอนกระท่อนกระแท่นเรียกว่าตะเกียกตะกายเกือบจะตายกันเลยทีเดียวนะครับซึ่งในบ้านเนี่ยแมนยูก็แพ้เกมใหญ่ๆอย่างเช่นแพ้ซิตี้นะครับ แต่เกมเล็กๆก็อาจจะแพ้มีแพ้พาเลซอะไรพวกนี้ก็ถือว่าผลงานยัง ไว้ใจไม่ได้ครับในบ้านนะครับอ่ะมาดูกันที่เกมนี้จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ต้องเริ่มเลยว่า แมนยูเนี่ยในช่วงห้าวันที่ผ่านมานะครับ ช่วงวันพุธที่แล้วเตะยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ พอมาวันอาทิตย์ นะครับ วันเสาร์ น่าจะวันเสาร์นะถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็เตะกับนิวคาสเซิล แมนยูเจอเกมหนักมาสองเกมภายในภายในห้าวันนะครับ เจอเกมหนักมาทั้งสองเกมเลยนั่นคือเจอกาลาตาสลายกับเจอนิวคาสเซิล ผิดกับเชลซีในช่วงห้าวันที่ผ่านมาพวกเขาเตะเกมหนักกับไบรตันไปแค่เกมเดียว ซึ่งถือว่าหนักไหมก็หนักครับเพราะว่าเกมที่เจอกับไบรตันเนี่ย เชลซีโดนใบแดงนะครับ และข้อเสียของเชลซีก็คือ ทำฟาวล์ค่อนข้างบ่อยนะครับ จะตัดฟาวล์แบบลูกที่ไม่ค่อยฉลาดนะครับหรือภาษาไทยเรียกว่าโง่นั่นแหละครับ โดยเกมนี้นะครับ ผมคาดว่าสภาพร่างกายเนี่ย แมนยูดูจะ แย่กว่าเชลซีนะครับเพราะฉะนั้นแมนยูเกมนี้เล่นในบ้านพวกเขาจะต้องบุกก็จริงแต่พวกเขาจะต้องเล่นแบบ play safe ที่สุดนะครับต่อบอลให้ชัวร์ค่อยๆทำเกมบุกขึ้นไป เน้นความชัวร์ให้มากที่สุดนะครับ ส่วนเชลซี ในสองนัดสามนัดที่ผ่านมาผมเป็นแฟนเชลซีผมรู้ดีนะครับว่าเชลซีของผมเนี่ย เสียฟาวล์แบบ ไม่มีวัวปนเลยครับคือโง่เลยฮะหลายจังหวะ มีบางเกมเจอนิวคาสเซิลมีตัวเปิดฟรีคิกดีๆนิวคาสเซิลมีตัวเปิดฟรีคิกดีๆเนี่ย ก็ไปทำฟาวล์นิวคาสเซิลจน ถูกเปิดฟรีคิกเข้ามาแล้วก็ เอาไม่ค่อยอยู่นะครับ ซึ่งเชลซีจุดเสียช่วงหลังเขาของพวกเขาก็คือการทำฟาวล์บ่อยนั่นเองนะครับ แต่อีกสถิติหนึ่งที่แฟนแมนยูควรจะชื่นใจก็คือ เชลซีชนะแมนยูครั้งสุดท้ายที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเนี่ย ต้องย้อนไปถึง สิบปีนะครับ ชนะครั้งล่าสุดนะครับที่ชนะแมนยูในโอลด์แทรฟฟอร์ดก็คือปี สองพันสิบสาม ชนะได้ลูกเดียว นอกนั้น สิบปีผ่านมาเชลซีไม่เคยเอาชนะแมนยูที่โอลด์แทรฟฟอร์ดได้เลยนะครับ นี่คือสถิติที่แมนยูควรดีใจนะครับ ซึ่งแมนยูในฟอร์มนัดที่แล้วเนี่ยผมพูดหน่อยแล้วกันนะครับ ปัญหาก็คือ การเอาดาโลไปยืนแบ็กซ้าย เอาลุคชอมายืนเซนเตอร์ หลายคนบอกลุคชอเล่นดีเล่นเซนเตอร์ผมมองว่ายังไม่ดีนะครับ เพราะว่าหลายจังหวะลุคชอทำหน้าที่เหมือนเป็น stopper นั่นคือตัว หยุดคู่แข่งอะ เวลากองหน้าคู่แข่งผ่านมาลุคชอจะเป็นตัว stopper นะครับ แล้วให้แม็กควายเป็นตัว cover ซึ่งบางจังหวะลุคชอขึ้นมา หยุดคู่แข่ง แดน เลยกรอบเขตโทษมาในพื้นที่ของลุคชอที่อยู่แดนหลังแม็กควายก็ cover ไม่ทันนี่คือจุดเสียเพราะพวกเขาไม่ค่อยได้เล่นด้วยกันลุคชอก็เพิ่งจะหายเจ็บออกมานะครับทางที่ดีนะครับผมมองว่าแมนยูเนี่ย ควรจะให้ลุคชอเล่น แบ็กซ้ายแล้วเอาลินเดเลิฟเล่นคู่กับแม็กควายน่าจะดีกว่านะครับ ส่วนกองหน้าของแมนยูนะครับ ในเกมที่แล้ว แรชฟอร์ด ซึ่งหลายคนด่า หลายคนเฉยๆหลายคนก็ ชินนะครับแต่ผมมองว่าแรชฟอร์ดเนี่ย เขาไม่ถึงกับแย่ เพราะว่าบอลของเขาในเกมที่แล้วที่เจอกับนิวคาสเซิลผมมองว่าเขาจะจ่ายบอลได้เสียค่อนข้างเยอะ คือการเล่นของเขาคือต้องวัดอะ วัดใจถ้าได้ถ้าผ่านได้แทงไว้ให้กานาโชได้ก็ดีไปแต่ถ้าแทงให้กานาโชไม่ได้ติดคู่แข่งก็เสียบอลแต่ส่วนใหญ่แรชฟอร์ดจะเสียบอลนะครับ ซึ่งเกมนี้ผมเชื่อว่า ในการเจอกันของแมนยูกับเชลซีเนี่ยผลงานก่อนหน้าหรืออะไรเนี่ยมันไม่สำคัญนะครับ เกมนี้เขาต้องเล่นกันเต็มที่แต่ผมมองว่าแมนยูสภาพร่างกายอาจจะดู ด้อยกว่า ล้ากว่าเพราะฉะนั้นแมนยูจะเล่นแบบ play safe ค่อยๆทำค่อยๆต่อบอลนะครับ แต่ผมหวังว่า แรชฟอร์ด จะกระตือรือร้นมากกว่านี้ จะตั้งใจเล่นมากกว่านี้แรชฟอร์ดเป็นนักเตะที่เก่งครับ เป็นนักเตะที่เก่งคนหนึ่งครับขึ้นมาจากอะคาเดมี่ของแมนยูเก่งมาต่อมาตลอด แต่ช่วงหลัง นี่คือความรู้สึกผมนะครับ พอเป็นนักเตะระดับ แถวหน้าของแมนยูได้เงินเดือนสูงๆมีชื่อเสียง ก็เกิดอาการอิ่มตัวขึ้นมา ความทุ่มเทความมุ่งมั่นก็ลดลงไปตามสภาพของทีม อาจจะเป็นเรื่องสภาพจิตใจหรืออะไรก็ตามนะครับแต่ถ้าแรชฟอร์ดตั้งใจเล่นเมื่อไหร่ เขาก็ทำได้ดีนะครับ ผมหวังว่าเกมนี้แรชฟอร์ดจะตั้งใจเล่น ถ้าแรชฟอร์ด กับบรูโน่บรูโน่เขาตั้งใจเล่นทุกเกมอยู่แล้ว ถ้าประจวบกับแรชฟอร์ดตั้งใจเล่นด้วยเนี่ย แมนยูมีสิทธิ์ชนะเชลซีได้นัดนี้นะครับเพราะว่าเชลซีมันเอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับผีเข้าผีออกนะครับ มามากันที่เชลซีเชลซีเล่นยังไงนะครับ เชลซีก็เล่นเหมือนแมนยูแล้วครับใกล้เคียงกันเลยก็คือ แมนยูจะเล่นค่อนข้างจะ ไม่ไม่ค่อยมีระบบ เน้นความสามารถเฉพาะตัวเชลซีก็เหมือนกันครับ ส่วนใหญ่ก็เน้นความสามารถเฉพาะตัวเหมือนกันแต่ระบบที่เชลซีเนี่ย ต่างจากแมนยูก็คือ การ pressing เชลซีช่วงหลังที่พรมาคุมจะ pressing ครับ ซึ่งเกมนี้แมนยูจะโดนไหมผมว่าโดนนะครับ เพราะสภาพร่างกายแมนยูดูจะแย่กว่าเชลซี เชลซีต้อง pressing ใส่ แน่นอน แต่การ pressing เนี่ย เชลซีในเกมที่ผ่านหลายเกมที่ผ่านมาเนี่ย ผมดูในทุกนัดนะครับ เชลซี pressing pressing บ่อยก็จริง แต่พวกเขา press กันไม่แม่น บางทีตัดฟาวโง่โฉงฉางนะครับ โดนใบแดงใบเหลืองกันหลายต่อหลายครั้งนะครับ การ pressing ของเชลซีจุดนี้ก็เป็นเรียกว่าจุดดีไหมก็จุดดีคือ press press ก็ดีบีบคู่แข่งให้เสียบอลแล้วก็ตัดบอลไปทำประตู แต่เชลซีเองก็ไม่ค่อยคม ถามว่าเสียก็เสียไหมก็เสียครับ เพราะ press กันไม่ค่อยแม่น press กันไม่ค่อยแม่นก็เสียใบเหลืองเสียใบแดงเสียลูกฟรีคิกลูกตั้งเตะ ซึ่งเชลซีก็โดนบ่อยเสียฟรีคิกบ่อย ตั้งแต่เกมเจอสเปอร์ เจอนิวคาสเซิลเจอฟอเรสต์นะครับ พวกนี้จะใช้วิธีลูกตั้งเตะลูกกลางอากาศใส่เชลซีเนี่ย ลูกเตะมุมลูก set piece เนี่ยเชลซีก็โดน ถ้าเชลซีโดนแบบนี้เชลซีก็เอาไม่อยู่ แต่เกมนี้ผมมองว่าแมนยูจะเล่นสไตล์นั้นหรือเปล่า คือ พยายามเรียกฟาวล์แล้วเปิดฟรีคิกเข้าไป หรือเน้นลูกตั้งเตะเนี่ยแมนยูจะเล่นสไตล์นั้นหรือเปล่า หรือพวกเขาจะขึงไปเรื่อยๆ มีโอกาสก็ทำหรือถ้าไม่ได้ก็ไม่เสีย แต่ผมมองว่าเกมนี้แมนยูจะเน้นเป็นพิเศษ เพราะว่าที่ผ่านมาเขาแพ้นิวคาสเซิลไปแล้ว เสียความเชื่อใจจากแฟนบอลไปแล้ว เกมนี้เล่นในบ้านเจอเชลซีครับเชลซีอยู่อันดับสิบแมนยูอยู่อันดับหกนะครับ อันดับอาจจะต่างกันแต่ฟอร์มสูสีครับ ประจวบกับเชลซีไม่เคยชนะแมนยูมาสิบปี ซึ่งช่วงหลังแมนยูก็ฟอร์มแย่กว่าเชลซี ผมมองว่าเกมนี้ไม่มีผลเสมอครับ ต้องมีผู้ชนะ แต่ผมไม่ฟันธงว่าจะเป็นเชลซีหรือแมนยูนะครับ แล้วชนะกันแบบเฉือนๆ อาจจะ หนึ่งศูนย์ สองศูนย์ ครับ ผมมองว่าจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นฝ่ายชนะ เกมนี้จะไม่มีพื้นที่ให้กับการเสมอครับสำหรับความคิดผมนะครับ อ่ะ ผมฟันธงว่าคู่นี้ต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งชนะ ไม่แมนยูก็เชลซีครับ สกอร์ไม่เกิน สองศูนย์ ครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ